ขณะนี้ผู้บริหาร คณาจารย์เจ้าหน้าที่นิสิตนักศึกษาราชมงคลล้านนาทั้งหกแห่ง กำลังเคลื่อนเข้ามายังบริเวณ วัดมิ่งมงคลแล้วนะครับพร้อมที่จะ ได้ถวายกฐินทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งในวันนี้ตรงกับ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี่เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับครั้งหนึ่งในชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมในงานทอดกฐิน สามัคคี วัด มิ่งเมืองมูลนะครับตำบลพิชัยอำเภอเมือง จังหวัดลำปางนะครับซึ่งในปีนี้ ผู้ประมาณตนเป็นเจ้าภาพกฐินทาน คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ทั้งหกแห่งนะครับ ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ตลอดจนถึงคณะสัตยาสาธุชน ผู้มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ที่เป็น เจ้าภาพร่วมกฐินสามัคคีในวันนี้ ตอนนี้ เรือนโปรยทานตกลงท่ามกลางที่ชุมนุม สมาคมของพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัท มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางด้วยนะครับทั้งเจ้าหน้าที่นิสิต นี่คือแมงโตนะครับ แมงโตของมหาวิทยาลัยเนชั่นนะครับได้มาร่วมขบวนในวันนี้ด้วยอย่างยิ่งใหญ่นะฮะ สถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล จุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางมหาวิทยาลัยเนชั่นนะครับนะครับโดยคณาจารย์เจ้าหน้าที่บุคลากร ขององค์กรสถานศึกษามหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลทั้งหกแห่ง ที่ภาวนาตน เป็นพุทธมามกะ เป็นเจ้าภาพองค์กฐินทานในปีนี้ ซึ่งจะได้ถวาย ให้พระสงฆ์ผู้จำพรรษาในข่วงแก้วอาราม วัดมิ่งมงคลตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ขณะนี้จะได้ประกอบพิธีประทักษิณเพื่อแสดงความนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย
ลุกขึ้นมาพวนผู้นำความมวลขอให้รวยรวยมาเต้นวนร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคนเด้อ วัยรุ่นหน้าตาดีขอเสียงหน่อยแล้ว มันสุขใจ เด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกให้ขอมีสุขใจสักวันเถิดนา ยังรักลูกผัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอว่าอาผ่อนคลายผ่อนคลายเออเออเออ
หลังจากงานนี้ไปไม่ผัวแน่นอน
ใครไม่กลัวผัวยกมือหน่อยเร็วบ่ได้เล็กเหลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยา
เอารอบที่สอง
เดี๋ยวจัดให้ ตังเกหรือว่าทะเล ตังเกใช่ไหมแม่เดี๋ยวจัดให้
สายลมโบกลิ้ว อาคิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจวาย จระเข้สามพันที่นั้นที่ต้อยต่ำเรามีตะกร้าด้วยสวยงามสง่า
ครับขณะนี้องค์กฐินสามัคคีนะครับกฐินร่มบุญนะกฐินนะครับรอบพระอุโบสถนะครับถ้าครบสามรอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียนเชิญ นะครับกฐินร่มบุญสามัคคีราชมงคลล้านนานะครับประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในวันนี้นะครับในพื้นที่ราชมงคลล้านนานะครับ เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจตุฤทธิ์ทองปรอนนะครับพร้อมทางคณะผู้บริหารนะพร้อมด้วยเจ้าภาพสายต่างๆนะครับของวัดมิ่งเมืองมูลเฮานะครับพร้อมทางอาคารบริเวณนะครับครบสามรอบเสร็จก็จะได้รวมบันทึกภาพร่วมกันนะครับบริเวณด้านหน้าพระอุโบสถนะครับหลังจากนั้นก็จะได้ เคลื่อนย้ายนะครับ องค์กฐินนะครับและอาคารบริหารบริวาร
ขณะนี้แมงโกนะครับซึ่ง เป็นสัตว์ใน หิมพานต์นะฮะ ในทางพุทธศาสนา ซึ่งปรากฏเป็นอัตลักษณ์ประจำ ของพี่น้องชาวไทยใหญ่ ที่รับอิทธิพลมาจากมันดาเล เป็นการแสดงสมโภชองค์กฐินนะครับ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัส
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
ภันเตสังโฆ สาธุ มะยังภันเต
มยังภันเต
อิมังวัฏถัง
มังวัฏถัง
สังฆธิการัง
ผู้ช่วยอธิการบดีจังหวัดลำปาง พร้อมทั้งผู้บริหารคณาจารย์ บุคลากรนิสิตนักศึกษา พร้อม
ศรัทธา กับพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลายทั้งปวงนี้
ข้าพเจ้าพิจารณาสมควรแก่ พระครูสิริธรรมบัณฑิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เจ้าวาดวัดมิ่งเมืองมูล ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นท่ามกลางพระสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาณสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด สาธุ
ประธานสายนะครับร้อยตำรวจโท จุลเกียรติวงสุวรรณทันนะครับ ลำดับต่อไป
ถวายความเคารพ หลวงพ่อพระครูอุดมสิริ เจ้าคณะตำบลส้มป่อยเจ้าวัด สิริภูมิศาสตร์ส้มป่อย วีท่านพระครูทรงล้านนาหกจังหวัดภาคเหนือ ในการนำของท่านอธิการบดีเนี่ย
วะหาปุราปะริปูเรนติสาคะรัง เอวเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจจังวุฒากาเลนะ นังอริเยวิปัสสันโน ติตังอิโก นาเตปิปุญญาสภาคิโน ตเท ตังปุญญานิปลโน กัสมิงปฏิภาโหนติปะนินันติ ญานุภาเว นะ
สาธุสาธุ
ครับก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่น้อยแสงแก้วพร้อมกับ
แอวไปทั่วไทยแอวไปกินไปเฮาไปด้วยกันภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานแอวไปกินไป เมืองเหนือมีดีที่แอวยังมีแหมหลายละปูนลำปางเชียงไฮ้ไปแอวเชียงใหม่พดแม่ห้องสอนไปแอวพะเยาพุดออกเมืองงาวเมืองแป้เมืองลองพอเปิ้นแข่งเฮือน้ำนองที่จังหวัดน่านพองาจางดำเรื่องกินเรื่องแอวนั่นเอปีรับประการแอวเหนือแอวใต้อีสานแอวภาคกลางเฮาปากันไป แอวสุโขทัยไหว้พระรับพรขอโชคพิษณุโลกพระพุทธชินราชเมืองเพชรบูรณ์แวะจิ้มของกินมีตึงของฝากมะขามเปิ้นหวานขนาดพาทัดผาซ่อนแก้วบนดอยอันเปิ้นได้ไปเฮาบ่ได้ไปเป็นดีไข้คอยวันหน้าจะขอไปก้อยไปแอวเลิงปอยกับไม้นานเอ ที่กินที่แอวมันมีปะเลอทมเทไว้ใจไปต้อยนันเอสนุกฮาเฮไปต้อยพี่นาน เปิ้นไปเฮาไปปะไปต้อยกันนอไปแอวไปพอที่เฮายังบอกเคยไป โอกาสดีๆนั่งรถลงเรือจากเหนือลงใต้แอวไปทั่วทิศถิ่นไทยไว้วางใจกับพี่นานเอ วันนี้บอดตาไว้โอกาสหน้าค่อยมาปะกันทิปแอวนันเอลำปางขอบคุณทุกท่านไว้วางใจเฮาถ่ายรูปส่งไลน์ถ้าบอดได้ไปบะจ้างอวดเขาวันหน้าไปแอวกับเฮาม่วนงันสันเลา กับพี่นานเอ
ท่องเที่ยวทั่วไทย กินไปแอวไปกับอ้ายหนานเอ ท่องทั่วเมือง เยือนถิ่นโบราณไหว้พระทำบุญ สบายใจ กินอิ่ม นอนอุ่น ได้บุญกันทั่วหน้า ไปกับอ้ายหนานเอ คนบะเก่าเข้าบะตาน ด็อกเตอร์กตัญญู เรือนตุ่น ศูนย์เก้าสาม หนึ่งสามหนึ่ง สองหนึ่งสองแปด ศูนย์แปดสาม ห้าเจ็ดเก้า ห้าสองหนึ่งเก้า
เปิ้นไปเฮาไปปะไปต้อยกันนอไปแอวไปพอที่เฮายังบอกเคยไป โอกาสดีๆนั่งรถลงเรือจากเหนือลงใต้แอวไปทั่วทิศถิ่นไทยไว้วางใจกับพี่นานเอ วันนี้บอตาไว้โอกาสหน้าค่อยมาปะกันทิปแอลนันเอลำปางขอบคุณทุกท่านไว้วางใจเฮาถ่ายรูปส่งไลน์ถ้าบอดได้ไปบะจ้างอวดเขาวันหน้าไปแอวกับเฮาม่วนงันสันเลา กับพี่นานเอ